เป็นอีกครั้งที่พวกเราร่วมเดินทางไปด้วยกัน และครั้งนี้เราจะไปกันที่เทศกาลดนตรี Rimpha music festival ครั้งที่ 11 จะสนุกและมันแค่ไหน ไปดูกันเลย
กูไม่เอามันกูไม่เอาอะไรไปเปลี่ยนหรอก
ตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะครับ
เอาไปแบบผ่าธนูไป กลับ ปล่อยหาดอน
เราเดินทางมาถึงที่พักหลังจากขับรถมาเกือบ 4 ชั่วโมง พวกเราได้พักผ่อนก่อนที่จะอาบน้ำแต่งตัว และออกเดินทางไปยังงานเพื่อดูศิลปินและฟังเพลงที่ชอบ และเนี่ย ไอ้โน้ต มันตั้งใจมาดูคณะขวัญใจกับไววิทย์ ก็ตามภาพนี่แหละมันได้ดูแค่ไววิทย์ มันดันซัดไปหลายกระป๋องเกินเลยไม่ได้ดูขวัญใจ
ไฟในมือ ติดไปที่บุหรี่ จากนาที ผ่านไปเป็นชั่วโมง
ส่วนคนเนี้ยไอ้เหี้ยฟอร์ด มันสนุกกว่าเพื่อนเขาเลย มันบอกจะมาดูปูพงษ์สิทธิ์ พอเพลงมามันลุกขึ้นอย่างไว และไอ้คนเนี้ยมันชื่อปุ๊ แต่มันให้เรียกว่าจัสติน มัน enjoy ไปกับทุกเพลง แต่ผมเห็นมันเต้นดุกดิกดุกดิกตอน Slot Machine เล่น สงสัยมันคงชอบ
ไปเป็นไทย ไปมึงมีข่าวมึงเสียงแหบกันหมดอ่ะ กูว่าไม่เหลือกูไอแล้วนี่
และก็มาถึงช่วงเวลาที่ผมรอคอยกับการได้ดูคอนเสิร์ตพี่เสก โลโซครั้งแรกของผม
โลโซโลโซโลโซแต่นี่เสกโลโซเว้ย
ฉันชอบเธอ เหมือนตอน14เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ มันจักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมัน จะ มี เรา เธอต้องจำไว้ ตลอดไป ไม่ หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป อีกเที่ยวครับ